อาจารย์ผมขอคำถามที่พี่น้องโทรมานิดนึงนะครับเพราะว่าคิดว่าคงต้องเอาไปใช้พี่น้องบอกว่าจะไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดแล้วไม่แน่นอนว่าจะเดินทางกลับเมื่อไหร่ควรจะละหมาดแบบไหนละหมาดรวมหรือว่าละหมาดตามปกติจากพัทลุงครับ
กรณีของคนที่เดินทาง การที่เขาเป็นมุซาฟิรเป็นคนเดินทาง การละหมาดย่อ และรวมสำหรับเขาเป็นสิ่งที่ดีกว่า
อืม
เพราะว่าสิทธิของผู้เดินทางคือการละหมาดย่อ
ย่อ
ทีนี้เมื่อเขาเดินทางจะกี่วันก็ตามฮะประเด็นของการอยู่กี่วันไม่ใช่สาระ ตราบใดที่เขายังไม่เสร็จภารกิจ
อืม
เขาอยู่ในความหมายของคำว่าเป็นผู้เดินทาง เมื่อเขาอยู่ในความหมายของคำว่าเป็นผู้เดินทางหนึ่ง เขาละหมาดย่อได้
อืม
สองเขาละหมาดรวมได้ ส่วนว่าถ้าเขาไปภารกิจที่บ้าน แปลว่าไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ทำธุระที่บ้านนั้นๆน่ะ
อืม
ดีกว่านะ
ครับ
คือย่อแบบไม่รวม
อืม
แต่ถ้าต้องเคลื่อนย้ายในระหว่างที่อยู่ต้องไปนู่นไปนี่ ย่อและรวมดีกว่า
อืม
แต่ทั้งสองทางได้หมด ถามว่าจะทำอย่างไรตอบเลยก็คือ ท่าน ควรที่จะ ใช้สิทธิ์ของการเป็นผู้เดินทางโดยการละหมาดย่อและละหมาดรวม ถึงแม้ว่าท่านจะไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้และถึงแม้ว่าระยะเวลานั้นจะยาวนานแค่ไหนก็ตาม
อืม
หากยังอยู่ในความหมายของการเดินทางและปฏิบัติภารกิจ ใช้สิทธิ์ของการเป็นผู้เดินทางในการละหมาดได้
อืมอัลฮัมดุลิลละห์
สมมุติว่าเป็นวันสมมุติเป็นเดือนรอมฎอนเลยนะคนอิม
ครับ
คนเดินทางเนี่ยฮุกกลมคือ
ไม่ต้อง
ได้รับข้อผ่อนปรนในการที่ไม่ต้องถือศีลอด
อืม
อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะ ส่วนว่าอยากจะถือในอีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าโดยสิทธิ์ ไม่ต้องถือ
ครับ
ค่อยไปชดใช้ เมื่อกลับมาสู่ภูมิลำเนาหรือเมื่อมีโอกาสในการที่จะชดใช้เช่นสมมติเดินทางเดือนรอมฎอน
อืม
ตอนนั้นไม่ต้องถือศีลอดไปสักอาทิตย์หนึ่งกลับมาเมื่อหมดรอมฎอนแล้วก็ชดใช้ไป
ครับ
สภาพนั้น
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ อ่ะ